ตอนนี้ภาพนี้ยอมรับแล้วว่าเป็นภาพจริง
ครับ
นะเป็นภาพจริงที่ปฏิเสธไม่ได้แม้ว่าโฆษกพรรคจะแก้ตัวบอกว่าถอดหน้ากากแป๊บเดียวตอนดื่มน้ำแต่ภาพมันฟ้องครับคนไทยไม่ใช่ควายนะครับคนไทยไม่ใช่ควายนะครับภาพนี้
จริง ดื่มน้ำ เออภาพนี้เป็นไง
ที่เอ็ม เจ็ด ที่ขึ้นในเครื่องเนี่ย มีคนส่งมาให้นะ
อ่า
แต่ต้องเขาอาจจะแก้ตัวว่าเป็นภาพเก่าก็ได้ที่คุณศักดิ์สยามติดเนี่ย
นี่
คุณศักดิ์สยามไม่ได้ไปสถานบันเทิงทองหล่อ
ถูกต้อง
แต่เป็นเพราะลูกน้องคุณศักดิ์สยามซึ่งเป็นคนร่ำรวยมาก
ไม่มีเลย
ไปทองหล่อ
ธุรการ ปรากฏว่าสิ่งที่สสจแจ้งว่าคุณนรวิทย์ธุรการนี่แหละ
คุณลวิทย์คุณลวิทย์
คุณรวิทย์เนี่ยเป็นคนแพร่เชื้อออกไป
แพ้ อืม
และรัฐมนตรีเนี่ยมีความเสี่ยง
อืม
รัฐมนตรีเสี่ยงเพราะว่าไปให้ หน้าห้องเนี่ยซึ่งคุณวิรวิทย์ใช่ไหม
อ่า
ไปเสิร์ฟน้ำผึ้งผสมมะนาวที่รัฐมนตรีชอบกินแล้วมันติดจากแก้วที่จับ
เรายังอยู่กับเบื้องลึกเบื้องหลังของโควิดที่เชื่อมโยงกับการเมืองซึ่งเป็นความภูมิใจของ คนไทยหรือเปล่า
คนไทยไม่ภูมิใจแต่ภูมิใจไทยอาจจะภูมิใจ
ภูมิใจที่ไหนครับ
อ่ะกลับไปดูภาพเมื่อสักครู่นะครับเราจะเห็นตอนนี้ภาพนี้ยอมรับแล้วว่าเป็นภาพจริง
อ้าวนี่นี่นี่
ครับ
นะเป็นภาพจริงที่ปฏิเสธไม่ได้แม้ว่าโฆษกพรรคจะแก้ตัวบอกว่าถอดหน้ากากแป๊บเดียวตอนดื่มน้ำแต่ภาพมันฟ้องครับ
จริง ดื่มน้ำ
นี่วันนั้นนะวันนั้นนะ
คือต้องบอกนะพี่โอก่อนที่จะ
ครับ
ไปต่อนะคนไทยไม่ใช่ควายนะครับ
ครับ
เอาเลย
รู้ว่าอันนี้คือถอดหน้ากากไหว้พระไม่ใช่ถอดหน้ากากดื่มน้ำ
นี่พี่ช้างพี่ช้างก็พูดไม่สุภาพ
อ่ะ ครับ
มันครับ
คนไทย เขาไม่ได้กินแกลบ นะเขาก็ทานข้าวเช่นเดียวกัน
<laughs> มันต่างกันตรงไหนเนี่ย อ่า
วันนั้น
ครับ
สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยแถลง
อ่า
พรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะคุณโฆษก
อ่า
คุณสุภชัยบางซุป
ครับ
คุณเอาทุกเรื่องมาเป็นเรื่องของการเมืองไม่ได้
อืม
คุณบอกว่าสิ่งที่เนชั่น นำเสนอข่าว
ครับ
ให้ไปดูว่าเนชั่นทำหลักสูตรแล้วมีปัญหา
นะ
ผมเป็นผอ.หลักสูตรครับ
อ่า
หลักสูตรผมมีผู้เข้าร่วมอบรมร้อยกว่าคน
ครับ
แล้วบางคนที่ไปร่วมงานเลี้ยงขึ้นไปข้างบนแล้วติดโควิดผมให้ทุกคนไปตรวจและกักตัวอยู่ สิบสี่สิบห้า วันครับ
พี่โอก็กักตัว
ผมก็
ผมก็
พี่วีก็
กักตัว
กักตัวพี่วีก็กักตัวครับ
กักตัว แต่ผมไม่ได้ไปเลยไม่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
นะ ไม่เกี่ยวกับเนชั่นครับคุณบากบั่นเป็น
อ่า
director ครับ
อ่า
เออ
อ่า
อ่าแต่เพื่อความให้ความเป็นธรรมกับพรรคภูมิใจไทยภาพนี้
เออภาพนี้เป็นไง
ที่เอ็ม เจ็ด ที่ขึ้นในเครื่องเนี่ย มีคนส่งมาให้
อ่า
นะแต่ต้องเขาอาจจะแก้ตัวว่าเป็นภาพเก่าก็ได้
เป็นไปได้คุณมีสิทธิ์
นั่นเราเราเดี๋ยวเราดูแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวทรงผมคุณศักดิ์สยามเนี่ยดูทรงผมดูทรงผมดูโอ้ยเอ้ยคล้ายๆนะ
ครับ แม้คุณคุณศักดิ์สยามอาจจะ
นี่นี่ตรงนี้
เอ้ย
อะไรใช้ทรงผมนี้มาแต่
ทรงผมตลอดตลอดอ่า
ไม่เราดูตัดตัดตอนนี้ด้านข้างคุณศักดิ์สยามภาพนู้นใช่ไหมภาพ
ครับ
ด้านข้างเป็นไง
นี่
เออก็ก็คล้ายกันครับ
คล้ายๆไหม
พี่วีเหตุผลที่เราเอามาตรง
อะ
ครับ
นี้นะมันมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองคือการเดินทางจากวันทำบุญพักตอน
อืม
ครับ
เช้า
อืม
แล้วเดินทางผ่าน ด้วยการบินสายการบินเนี่ยไม่ได้บินโดยสายการบินนะครับบินเครื่องบินส่วนตัว เอ็ม เจ็ด
อืม
เครื่องบินของคุณอนุทินนี่แหละ
ใช่
บินไปที่บุรีรัมย์คุณอนุทินก็ไปด้วย
ครับ
นะเราต้องการนำเสนออย่างนั้น
อ่ะแต่เขาอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะแก้ตัวได้ว่าเป็นภาพเก่า
นะครับ แล้ว เป็นไปได้
เป็นไปได้แต่เราให้เห็นว่า ภาพตอนนี้ต้องอธิบายว่าภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
อ่า
เออก็อธิบายแล้วกัน
อธิบายแล้วกันแต่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้น
คือ
ก็คือสิ่งที่ไทม์ไลน์ที่คุณศักดิ์สยามชี้แจงกับสสจซึ่งสสจเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดที่คุณอนุทินควบคุมดูแล
อืม
และเป็นสสสจบุรีรัมย์ด้วย
บุรีรัมย์ด้วย
บุรีรัมย์ชี้แจงรอบแรก
ชี้แจงว่าที่คุณศักดิ์สยามติดเนี่ย
นี่
อืม
คุณศักดิ์สยามไม่ได้ไปสถานบันเทิงทองหล่อ
ถูกต้อง
แต่เป็นเพราะลูกน้องคุณศักดิ์สยามซึ่งเป็นคนร่ำรวยมาก
ไม่มีเลย
ไปทองหล่อ
ธุรการ เราไล่เลียงให้คุณผู้ชมเห็นนะครับตอนเช้าทำบุญตอนสายๆบินไปที่บุรีรัมย์
ครับ
คุณศักดิ์สยามชี้แจงว่าตอนบินไปยังไม่รู้ตอนไปทำบุญตอนเช้าก็ยังไม่รู้เมื่อถึงบุรีรัมย์จึงรู้ว่า ผู้ติดตามติดเชื้อ
แต่ไปย้อนนิดนึงเขาบอกก่อนนั้นคุณศักดิ์สยามไปพระรามเก้าบ่อยๆมากนะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเขามาชี้แจงตอนหลังว่าที่ไปพระรามเก้าไม่ได้ตรวจเกี่ยวกับโควิด
บ้านพักบ้านพัก
ไปบ้านพักเขา
เออไปตรวจเรื่องอื่น
ที่พักที่พัก
คือ
ไปตรวจเรื่อง
ที่พักอยู่พระรามเก้า
คุณศักดิ์สยามตามไทม์ไลน์นะมักกลับบ้านพักตอนทุ่มหนึ่ง
อ่าเป็นคนรักบ้านครับ
ครับ
แต่พี่โอไอ้ผับต่างๆเนี่ยนะ
นะ อ่า
อืม
รวมทั้งสถานบันเทิงเนี่ยมันเปิดตอนทุ่มไหม
เอ่อตอนตอนทุ่มอ่ะยังไม่คึกครับ
ไม่ใช่ยังไม่คึก ไปถามดูนะครับไอ้ไอ้ไอ้ผับพวกนี้นะคริสตัลหรือเอเมอรัลที่เป็น
เออ
อ่า
ตัวแพร่เชื้อ
ครับ
ครับ
เปิดสี่ทุ่ม
เอาละ
เริ่มเริ่มเปิดเหรอ
เริ่มเปิด
สิ่งที่สังคมคาใจอยู่ที่สุดคือ การชี้แจงไทม์ไลน์ของรัฐมนตรี
อืม
ครับ
ว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
คุณอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีบอกว่าการชี้แจงไทม์ไลน์เป็นเรื่องของหมอ
คนที่คนที่คนสงสัยคนไม่เชื่อเพราะเพราะหนึ่งเริ่มจากแบบนี้เริ่มจากไทม์ไลน์มีการแก้ไข
เอา อ่ะมีการแก้ไขกี่รอบ
ไม่ว่าติดติดแบบคนติดมาเป็นหมื่นสามหมื่นคนเลยนะไม่ค่อยเห็นไทม์ไลน์แก้ไขแล้วก็ไทม์ไลน์เนี่ยทางสาธารณสุขทางอะไรเนี่ยซีเรียสมาก
ซีเรียส
ซีเรียส
ต้องตรงไปตรงมานะ
อืม
ดูอย่างผู้หญิงอายุสามสิบที่ประจวบนะ
ครับ
ไปขี้หวยบ้านพ่อกำนันยังชี้แจงเลย
จำได้ไหมแล้วยังจำไม่ได้ไหมที่แบบมาจากท่าขี้เหล็กแล้วจากอะไรที่แบบไปแล้วที่ที่
อ่า
วันจีวันอ่ะ
ฮะ
เขียนหมดเลยกลับมาแล้วไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นที่หนงที่ไหน
อ่า อ่า ไปนอนกับไอ้ host บาร์บาร์
ไป
host
บาร์โฮสยังไงโอ้เขียนให้เขาแบบหนักเลยอะ
เอาเถอะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ได้ความเสี่ยงมันอาจอาจจะเกิดขึ้นตรงไหน
ครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย
อ่า
คุณอะไรนะ
นี่
คุณนรวิทย์
ที่เป็นตัวต้นตอที่คุณศักดิ์สยามบอกอ่ะ
ต้อง ต้องบอกก่อนนะชาร์ตเนี้ยเราไม่ได้ทำเอง
อ่าสสจ
สสจบุรีรัมย์เป็นคนบอกเอง
ครับ
เปิดชื่อออกมาด้วย
ใช่
ครับคุณวิทย์
นะว่าเป็นเลธุรการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
อายุสามห้า
ชื่ออะไร
อายุสามสิบห้า
เป็นข้าราชการป่ะ
คุณลวิทย์ ธุรการ
ธุรการสิ
ธุรการเป็นข้าราชการมั้ย
เป็นเป็นข้าราชการดิ
เป็นดิ
ข้าราชการอายุสักสามสิบห้าปีเนี่ยนะจะเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
อ่า
ผมบอกแบบนี้
เอาสูงสุด
คนนี้เป็นข้าราชการในสังกัดรถไฟ
อ่า
แต่ว่าถูกยืมตัวมาเป็นธุรการหน้าห้อง
อ่า
เงินเดือนไปตรวจสอบแล้วแล้ว
สูงสุด
เงินเดือนเขาอยู่ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น
อ่ะมีเงินประจำตำแหน่งหรืออะไรอีก
อ่าถ้าห้าหมื่นแล้วกันเอา
ห้าหมื่นห้าหมื่นนี่คือแม็กซิมัมนะ
ห้าหมื่น
อ่า
ครับ
การไปเที่ยวสถานบันเทิงที่ทองหล่ออ่าไม่ว่าจะเป็นไอ้คริสตัลผับหรือเอมเมอรัลผับเนี่ยนะ
อืม
ครั้งครั้งหนึ่งต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเป็นแสน
สองแสนขึ้นเพราะอะไรไหมเขาไปถ้าสมมติว่าไปหกคนเนี่ย
อ่า ครับอ่า
แล้วก็เกิดมีคนไปช่วยบริการน้องๆด้วยเนี่ยผมบอกว่าได้ข่าววันนั้นสิบคนเนี่ย
สิบคน
ก็ต้องสองแสนขึ้นเพราะจะไม่ประมาณการนั้นนะที่ผมได้ยินมานะ
อ่า ก็ค่า drink เด็กบ้างค่า drink น้องๆค่าสั่ง
ครับ เออ
ค่า member
แล้วก็ในไทม์ไลน์เนี่ยไปสองวันคือสามเอ็ดกับหนึ่ง
โอ้
สามเอ็ดกับหนึ่ง
ใช่
ไอ้จ้า
ใช้เงินเท่าไหร่ประมาณสักห้าแสนเอาห้าแสน
เอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไรคุณนรวิทย์เนี่ยรวย
อาจจะรวยดั้งเดิมไหม
หรือไม่ก็รัฐมนรัฐมนตรีดูแลดี
มรดก มรดก
อ่า
รัฐมนตรีดูแลด้วยเหรอ
เอา ก็ผม
รัฐมนตรีไม่ได้ไปจะดูแลทำไม
ผมบอกว่ามันเป็นไปได้เอาเถอะไปเถอะไม่เป็นไรคนก็ไม่สนใจคุณนรวิทย์หรอกครับว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อ
ไปเถอะเดี๋ยว
ครับ
นะปรากฏว่าสิ่งที่สสจแจ้งว่าคุณนรวิทย์ธุรการนี่แหละ
คุณลวิทย์คุณลวิทย์
คุณรวิทย์เนี่ยเป็นคนแพร่เชื้อออกไป
แพร่เชื้อ อืม
และรัฐมนตรีเนี่ยมีความเสี่ยง
อืม
รัฐมนตรีเสี่ยงเพราะว่าไปให้ หน้าห้องเนี่ยซึ่งคุณวิรวิทย์ใช่ไหม
อ่า
ไปเสิร์ฟน้ำผึ้งผสมมะนาวที่รัฐมนตรีชอบกินแล้วมันติดจากแก้วที่จับ
คุณเนี่ยเอ๊ะจะชักคือผม
ไม่ไม่ผมผมจำได้
ผมบอกนะไอ้น้ำผึ้งผสมมะนาวนี่มันเป็นโจ๊กมากเลย
เอาละ
คือต้องบอกอย่างนี้นะพี่โอพี่วี
อืม
ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามครับท่านมีสิทธิ์ชี้แจงให้คนหวังว่าคนจะเชื่อแต่คนที่ฟังก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อสิ่งที่ท่านชี้แจง
ครับ สงสัยได้
ท่านรัฐมนตรีบอกแล้วว่าคนเขาจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เขาแต่ผมเนี่ยขอแก้แล้วให้สสจเขาแก้
อืม ครับ ครับ
สสจก็แก้อีก
อ้าวนอกจากคุณรวิทย์แล้วเนี่ยยังมีนายตำรวจติดตาม
แก้อีก นี่หนึ่ง
ก็แก้อีกไง
สองสามสี่ห้าหก
อ่ะ แล้วนายตำรวจติดตามนี้ติดตามคุณรวิทย์หรือติดตามรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
หกคน รัฐมนตรีครับ
อ้าว
แสดงว่าคนอันเนี้ยไปเนี่ยนี่ไม่ไปเขาไปดูแลคนนี้
ไม่ตอนหลังมาแก้อีกสตจเวลามาแก้อีกบอกว่าที่โยงชาร์ตเนี้ยหกคนนั้นไม่ได้ไปพร้อมกันอีก
ว่า
อ้าว
ตอนแรกเหมือนจะติด
ต่างคนต่างไป
แต่ไม่รู้ไปติดที่ไหน
คนต่างไป
เอออย่างนี้นะต้องบอกว่าอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกัน
ไม่รู้ ไม่ได้ไป
ครับ
ความจริงเนี่ยนะเรามีแอปพลิเคชัน
อืม
ทั้งหมอชนะ
อืม
ทั้งไทยชนะ
เหรอ
ใช่ไหม
เออ
ที่เวลาจะไปไหน
อ๋อไอ้ไทม์ไลน์เหรอ
ต้อง สแกน
อืม
คิว อาร์ Code
ถูก
มันจะบอกเลยว่าคุณโกหกไทม์ไลน์หรือไม่โกหกไทม์ไลน์
ไอ้ไอ้เราชนะไทยชนะเป็นรัฐบาลสนับสนุนไม่ใช่เหรอ
นี่
รัฐบาล
สทสนับสนุนไม่ใช่เหรอ
บังคับเลย
เออ
นโยบายนี้
ครับ
ครับ
ประชาชนทุกคน ถูกรัฐบาล
ฮะ
เสนอและบังคับให้ทุกคนใช้แอปพลิเคชัน
ครับ
เพื่อดูว่าตัวเองอยู่ที่ไหนไทม์ไลน์เป็นยังไง
ครับ
มีความสุ่มเสี่ยงหรือไม่
ครับ
นะครับรัฐบาลเนี่ยใช้วิธีการทำแบบนี้ผ่านแอปพลิเคชัน คำถามคือแล้วรัฐมนตรีในรัฐบาลเนี่ยทำไหม
นั่นนะสิเพราะว่าถ้าสมมุติว่าทำเนี่ยนะ
อืม
มันไม่ต้องไปสอบสวนไทม์ไลน์ให้แบบว่าแก้ไปแก้มา
แก้ไปมาใช่ไหม
ไหนขอดูแอปพลิเคชันนั้นสิ
เพราะ ใน ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันแก้ไม่ได้
มีไหม
เดี๋ยวขอดูแอปแอปเป็นไงพี่โอแอปนี้เป็นไง
แอปพลิเคชันของรัฐบาลที่สั่งให้ดำเนินการนั้นนะคอรมอทั้งคอรมอครับ
ต้องโหลด
ต้องโหลดและก็ต้องเก็บไว้และต้องทำไว้
ครับ
ถ้าไม่ทำคนที่ผิดคือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
เพราะแสดงว่าสิ่งที่ขอร้องประชาชนแม้กระทั่งลูกน้องตัวเองนั่งอยู่ในคอรมอสามสิบห้าคนยังไม่ทำ
อ่า
อืม
แล้วประสาอะไรจะมาบังคับให้ประชาชนทำล่ะครับ
อ่าทีนี้เนี่ย
ในเมื่อรัฐมนตรียังไม่ฟัง
ครับ
คำสั่งของนายกรัฐมนตรีร้ายกว่านั้น
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีและกำกับรัฐมนตรีของตัวเองในกระทรวงน่ะ ก็ไม่ปฏิบัติตามด้วย แล้วจะหาพระแสงมาให้ประชาชนปฏิบัติได้ยังไง
เออพี่ช้างพี่ช้างเดี๋ยว
อ่ะ
ตั้งแต่ไว้เคราดุมาก
ดุมากดุมาก
ไม่ไม่ มันนี้เป็นเรื่องหลักการนะ
คือ มันน่าดุ
เออ
อ่า
นะเพราะว่าสิ่งที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์และก็เกิดการระบาดเป็นหมื่นคนในรอบสามเนี่ยคนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่รัฐบาลนะครับ
ครับ
อืม
อืม
คนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนตอนนี้หวาดผวากันทั้งเมือง
แล้วคน
ถูกถูกคุณดูนะเอาผมตั้งคำถามให้ต่อไป
ครับ
ท่านนายกท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านไม่ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะ
ครับ เออ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมากับเรื่องของการสำแดงไทม์ไลน์
อืม
ทั้งทั้งที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้ว
อ่า
สสจอาจจะไปทำรัฐมนตรีอาจจะไม่รู้ก็ได้
มันสมมุติว่าไม่โหลดแอปพลิเคชันมันมีวิธีตรวจสอบไหม
อันนี้ผมยอมรับ อ่า มี
อ่า
ทำอะไร
เอางี้ผมมี
ยังไง
เอานี้
อย่างงี้
มีเอามือถือเปิดมือถือมา
นี่ผมมีอย่างงี้เอางี้แล้วกันทำแบบผมเอาง่ายๆนะ
เรามีไหมเรามีไหมเปิดมาเปิดมา
ท่านอย่าไปเปลี่ยนมือถือนะ
อ่า
อืม
ท่านใช้มือถือของท่าน
อืม
นี่เขาตรวจสอบไทม์ไลน์กันง่ายๆตรวจสอบงี้
อ่า อ่า
เช็คไทม์ไลน์ย้อนหลัง สิบสี่ วันจำได้ไหมไปไหนมาบ้าง ถ้าจำไม่ได้ทำแบบนี้เลย เข้าไปที่ Setting แล้วเลือก Privacy แล้วกด Location Service เลื่อนลงไปล่างสุดเลย เลือก System Service อันนี้ กดไปที่ Significant Locations อันนี้ ในหน้านี้มันจะบอกเลยว่าเราไปไหนมาบ้าง เขาบอกรายละเอียดด้วยนะ อย่าง Bangkok เนี่ย ไปไหนใน Bangkok มาบ้าง ลองไปไล่เช็คกันดูได้เผื่อว่า
อ่ะผมเอาแค่นี้
เผื่อว่าเราติด เราจะได้รู้
อ่ะ
ผมเอาแค่นี้
ก็แสดงว่าในมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ย
ครับ
มันสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้
ถูก
ว่าไปไหนเวลาไหน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมหวังว่าท่านรัฐมนตรีคมนาคมคงจะไม่ใช้ โทรศัพท์ที่เป็นอนาล็อก
ไม่แน่ไม่ไม่แน่อนาล็อกเหมือน
ไม่แน่เขาปลอดภัยสูง
อ้าวเหรอ
แต่กำลังบอกว่า
อ้าวเหรอเฮ้ยแต่พี่โอวันนั้นยังถ่ายรูปเล่นอะไรนะที่ถ่ายรูปที่นั่นนะ
อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแน่ใจแล้วว่าท่านใช้สมาร์ทโฟน
เอาละสิ่งที่ผมยกสิ่งที่ผมยกมานะ
ถูกไหม
ครับ
เป็นเพียงการบอกข้อสังเกต
อืม
อืม
และเป็นการบอกถึงพฤติกรรมว่าท่านนายกท่านรองนายก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
ครับ
ผมว่าท่านทั้งสามนะครับต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับเพราะคำชี้แจงของท่านคำพูดของท่าน สังคมเขาไม่เชื่อถือครับ
อืม
สังคมก็ตั้งคำถามดังๆว่าตกลงไทม์ไลน์ที่แก้ไปแก้มาเนี่ย มันเป็นยังไง
คือก่อนเนี้ย
ท่านไปหรือไม่
พี่โอจำได้ไหมพี่วี
ครับ
อ่า
คือตอนตอนที่มีการปกปิดไทม์ไลน์ของดีเจมะตูม
อ่า
อ๋อโอ้
ตอนนั้นเนี่ยนะไอตอนที่รอบสองอ่ะ
เอ้ยสังคมแม่งโอ้โหโอ้โหแบบเสียเลยนะ
โอ้ ทั้ง นอกจากสังคม
โอ้
และก็กระทรวงสาธารณสุข
อืม
โดยเฉพาะรัฐมนตรีอ่ะ
อืม
คูเลย
ออกมาขู่ว่าติดคุกนะ
โอ้โหแบบ
แล้วมะตูมก็ติดคุกจริงๆ
อ่า
เออ
ศาลความผิดจำคุกสี่เดือน
ครับ
เออแต่เราลงอาญา
ปรับสี่หมื่น
อืม
คุณมะตูมเนี่ยยอมรับสารภาพ
ครับ
อ๋อ
นะเลย
ลดโทษครึ่งหนึ่ง
ลดโทษครึ่งหนึ่ง
อ่า
โอ้โห
และให้รอลงอาญา
อ่า
ตอนนั้นดุดันดุเดือดมากนะ
แล้วที่คุณมะตูมไปนะหนึ่งในที่คุณมะตูมไปนะที่ไปติดด้วยแล้วหนีไปด้วย นะ
ครับ
เป็นหนึ่งในเจ้าของคริสตัลนั่นแหละ
อ๋อเหรออืม
ไปด้วยเหรอ
อ่าอยู่กับคุณมะตูมอ่ะ
เขาสัง
ทีนี้พอถึงคุณศักดิ์สยาม
อ่า
เขาบอกว่า เขาไม่ใช่อาชญากร
อ่า
ไป
ก็ไม่ได้
ไปบอกเขาไม่ได้
ไม่มีใครบอกว่าคุณศักดิ์สยามเป็นอาชญากรแต่ตอนนี้เขาต้องการให้เปิดเผยไทม์ไลน์ที่ชัดเจนถูกต้องและเชื่อถือได้
เออ ถูก
ไม่ใช่คุณตัวอย่างก็เปิดแล้วเปิดละเอียดแล้วว่าไม่ได้ไป
เปิดแล้ว
ไม่ได้ไปยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ผมมีสิทธิ์ไม่เชื่อใช่ไหม
ก็นี่ไง
มีสิทธิ์ได้แต่ก็เปิดแล้ว
อ่า อ่า
คือคนคนเขาบอกว่าในต่างประเทศเขาไม่สนใจไทม์ไลน์ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวหรอก
ก็เปิดแล้ว
อ่า
อืม
แต่สิ่งที่เรากำลังพูดไม่ได้พูดถึงเรื่องส่วนตัวครับ
ครับ
ครับ
เราพูดถึงเรื่องกฎหมาย
ครับ
แนวปฏิบัติที่บังคับให้ชนในชาติทุกคนปฏิบัติ
อืม
แล้วบรรดารัฐมนตรีบรรดารองนายกบรรดานายกไม่กำกับดูแลให้
เอาถ้างั้นเนี่ย
ทำ
คุณศักดิ์สยามบอกว่าไม่ได้ไปแต่ทำไมลุงตู่บอกว่ารู้แล้วว่าใครไป
ครับ คือถ้าฟังเอาแบบนี้แล้วกันถ้าฟังลุงตู่ให้สัมภาษณ์ตอนนั้นดูเหมือนลุงตู่รู้ว่ามีนักการเมืองคนหนึ่งแหละ
อ่า มีรัฐมนตรี
เออ
มีรัฐมนตรีแต่ไม่ใช่ไม่รู้ศักยามไม่ศักยามนะ
อ่า
แต่รู้เลยว่ามีคนไปรู้แล้ว
อ่า แสดง
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกคนคือ
ครับ
ลุงป้อม
อ่า
ลุงป้อมเวลาก็ถามเรื่องเกี่ยวกับที่สวนเองตัวเองดูแลหรือว่าอะไรแต่เนี่ยลุงป้อมจะตอบไม่รู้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 
ไม่รู้เรื่อง
แต่คราวนี้ลุงต้อมลุงป้อม
แต่ลุงลุงป้อมตอบรู้หมดเลย
อ่า
ว่า
ว่าคุณศักยามไม่ไป
อ่า
อะ
ลุงลุงป้อมตอบแทนหมดเลยเรื่องอื่นๆลุงป้อมจะไม่รู้แต่เรื่องนี้ลุงป้อมรู้มากรู้เยอะ
ว่า เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
บอกหมดตอบแบบนี้แบบนี้
เดี๋ยวครอบครัวเขาจะว่าเอา
ปัญหา
ท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้นะท่านอย่าไปถามไทม์ไลน์คนอื่นนะ
อ่า
เออ
เพราะครอบครัวเขาก็จะว่าเอา
ใช่ไม่ไม่ได้
นี่ผมฝากไปที่ลุงป้อมด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้พี่โอ
อ่า
ครอบครัวว่าไม่ว่า
อืม
ต้องบอกต้องเปิดเผยลุงป้อมครับมันมีกฎหมายอยู่
อ่า
ครับ
ครับ
บอกการปกปิดไทม์ไลน์มีโทษ
อืม
ครับ
ใช่ไหมเป็นไปการออกตามพระราชกำหนดที่นายกใช้มาสิบห้าเดือนแล้ว
สิ่งที่ลุงป้อมควรแถลงตอนนั้นคือว่าเป็นเรื่องของเขาไปถามเขาเองอย่า
ครับ
เออ
มาถามผมผมจะรู้ได้ไงเขาจะไปไหนนั่นคือลุงป้อมควรตอบแบบนั้น
อ่า ครับ
อ่ะลุงป้อมว่างั้นคุณหมอหนู
ใช่ไหม คุณหมอหนู
บอกว่ามันไม่ใช่อาชญากรรมเข้าใจ
อ่า
ก็ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่มีใครบอก
นะ ท่านรัฐมนตรีท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะท่านใช้มาตรฐานเดียวกับทุกคนนะ
อ่า
อ่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบบอกว่าไทม์ไลน์เนี่ยให้สาธารณสุขเป็นคนแถลง
ก็สาธารณสุขแถลงแล้วไงสสจบุรีรัมย์
สสจแถลง
แถลงครั้งแรก แล้วแก้
ท่านบอกว่าไม่ตรง
แล้วแก้อีก
ก็ถามว่า คนอื่นเนี่ยนะที่ติดโควิดและชี้แจงไทม์ไลน์ครั้งแรก
อืม
แล้วก็สสจจังหวัดต่างๆแถลง
อ่า
อ่าเขามีสิทธิ์แก้ไหม
อืม
อ่าผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ที่บอกอายุสามสิบที่ประจวบ
อ่า
เออ
เขามีสิทธิ์แก้ไหมว่าเอ้ยไอ้นั้นเขียนผิดไอ้นั้นผิดไอ้ที่บอกว่าไปนั่งคีย์หวยอ่ะ
อ่า
ผิด
ก็ไปแก้เขาได้
เขามีสิทธิ์ไหมครับ รัฐมนตรีสาธารณสุข
อืม
ตอนหลังไปลบไปลบใช่ไหมที่ว่า
ไม่รู้ผมถามว่ามีสิทธิ์แก้ไหม
ไม่ก็ ไม่ไม่ที่คีคีหวยก็ไปลบไงก็ยังโดนเลย
อ่า
ท่านบอกว่าแก้
ครับ
ในวันที่แจ้งไปผิด
เออ
นะแก้กันกี่รอบนะพี่วี
โอ้แก้แก้หนึ่งแก้ครั้งหนึ่งตอนหลังแก้ตัวชาร์ตนั้นว่าตำรวจไม่ได้ไปด้วยกัน
อ่า อ่า
แก้อีกทีหนึ่ง
แก้อีกทีนึงคือคนเขาตั้งคำถามทำไมเรื่องไทม์ไลน์ของรัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีคมนาคมถึงสำคัญครับ
อ้าว อ่า
เพราะคนติดจากสถานบันเทิงนั่นแหละครับที่แพร่กระจายแล้วมันเป็นพันครับ
อ่ะ อันนี้เนี่ยเราพูดไปตั้งเยอะเราไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศหน่อย
อ่า อ่ะไปดู
ว่า รัฐมนตรีซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะและต้องรับผิดชอบการบริหารประเทศ
เออ
ครับ
มีความรับผิดชอบอย่างไรต่อเรื่องเหล่านี้
เอาเริ่มจากที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก่อน
อ่ะ
ก่อนแล้วกัน
ญี่ปุ่นเป็นไงพี่ช้าง
ญี่ปุ่นทำไงนะครับนายกออกมาขอโทษที่สสสองคนเนี่ยไปเที่ยวไนท์คลับชาวญี่ปุ่นก็ไล่สส
พูดถึงญี่ปุ่นทูตญี่ปุ่นเป็นไง
ครับ ทูตญี่ปุ่นออกมาชี้แจงยอมรับเลย
ไปทองหล่อ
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 ไปคริสตันไปคริสตัน
แล้วก็ขอโทษประเทศไทย
อืม
ที่ทำให้ปัญหาเกิดขึ้นและลุกลามจนทำให้เศรษฐปัญหาเกิดกับเศรษฐกิจ
ขอโทษเลย
ครับ
ขอโทษเลย
ขอโทษขอโทษเลย
ขอโทษ
กล้าเป็นลูกผู้ชายพอ
เออ
ถูก
ต้องยอมรับว่าคือการไปเที่ยวอย่างนี้ในเมื่อเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ผิดกฎหมายท่านไปได้
อ่า
นะแต่เมื่อติดแล้วมีสิทธิ์ติด ก็มาบอกกันตรงๆ
เพราะต้องเข้าใจว่าโซนนั้นอ่ะเป็นโซนที่ญี่ปุ่นชอบ
ถูก
ตั้งชื่ออะไรร้านอาหารโซนญี่ปุ่นอยู่แล้ว
คือ
อ้าว
คือมิยาบิเนี่ยมันเป็นคลับมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นและเป็นคลับรองรับญี่ปุ่น
นอกจากนี้ แต่แต่ท่านทูตไม่ได้ไปมิยาบิท่านทูตบอกยอมรับเลยไปคริสตัล
อ่า บอกว่าไปไปคริสตัล มิยาบิมันก็อยู่ข้างหน้าคริสตัลแหละแหละอ่า
เจ้าของเดียวกันนะเดี๋ยวมาแฉให้ฟัง
อ่า อ่า
นะไอร์แลนด์
อ่า
บอกรัฐมนตรีเกษตรลาออก
ไอร์แลนด์
เออ
ไปเลี้ยงมื้อค่ำไปสมาคมกอล์ฟรัฐสภาขณะที่รัฐบาลควบคุมโควิด
โอแค่นั้นเองเหรอ
แค่นั้นเอง
ใช่
แค่สมาคมกอล์ฟเลยเหรอ
คือ คือรัฐบาลเนี่ยเขาประกาศคุมโควิดหนึ่งวัน
ครับ
อื
แล้วรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยไปงานเลี้ยงกอล์ฟหนึ่งวันหลังจากนั้นไป
อ่า
ครับ
ต้อง
ลาออก
ลาออกครับ
อ้าวนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
รัฐมนตรีสาธารณสุขลาออกพาลูกเมียไปเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลเที่ยวทะเลลาออกเหรอ
เที่ยวทะเล รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์
รัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ที่ประกาศล็อกดาวน์เนื่องจากโควิดระบาด
อ่า
พาลูกพาเมียไปเที่ยว
อืม
คนเขาว่ากัน
ครับ
รัฐมนตรีลาออก
เปรูล่ะพี่โอ
เปรู
เปรูมีรัฐมนตรีสองคนลาออกเหตุเพราะเกี่ยวพันคล้ายๆคนไทยเลย
อ๋อ
ให้อภิสิทธิ์กับพรรคพวก
อืม
ไปฉีดวัคซีนก่อนคนอื่น
อ่า
อ๋อลาออก
ลาออกสองคน
สองคนเลยโอ้โห
ครับ
แซงคิวเขา
โอ้สปีด
บ้านเรามีหรือเปล่าลุงตู่
อืม
มีไหมมี
อ้าวถามลุงตู่ไม่ได้มีหรือเปล่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มี
คุณอนุทินชาญวีรกูล
มีตอนนี้สสฉีดกันลืมเลย
อ้าวสสไม่เป็นไร
เอาได้ได้อาจจะเป็นได้สส
ให้นำไปนะครับเพราะเขาเป็นตัวแทนประชาชนมีความสุ่มเสี่ยงสูงแต่คนอื่นที่ไม่ใช่สสได้ฉีดก่อนหมอมีไหมครับ
ครับ
มี
ถ้าท่านบอกว่าไม่มีผมจะพาไปดูว่าคนคนนั้นคือใคร
อ่า
ต่อมาที่อาร์เจนตินา
โอ
ครับ
้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลาออกครับเหตุเพราะมีเรื่องเดียว ใช้อภิสิทธิ์ให้พรรคพวกลัดคิวฉีดวัคซีน
ใช้พิสิทธิ์บ่อยนะ
เช่นเดียวกัน
อืม
ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้
ครับ
มันมีเยอะ เพราะว่าคนที่ไม่ใช่สสอย่างที่พี่โอว่าเนี่ยก็ได้รับการติดต่ออยากจะฉีดก่อนไหม
เออ
ใช่ไหม
ถูก
อ่า
ทุกคนอยากได้อภิสิทธิ์สิ่งที่เราพูดนี่คือ
ครับ
เรื่องของจิตสำนึกของความเป็นรัฐมนตรีที่เป็นบุคคลสาธารณะ
ครับ อ่า ทีนี้
แล้วมีอำนาจทางกฎหมาย
ครับ
ในเชิงนิติของรัฐ
ทีนี้ พี่โอ
อืม
คนอยากดูแล้วลึกๆลับๆที่ทองหล่อมันเป็นยังไง
โอ้
ผมว่า
เพราะมันเกี่ยวโยง
อันนี้อันนี้
มันเกี่ยวโยงมันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเมืองเรื่องของโควิดนะ
มัน มันเป็น คลัสเตอร์ใหญ่คลัสเตอร์ใหม่และก็ลามไปทั่วประเทศ
ที่สำคัญนะคลัสเตอร์ทองหล่อคลัสเตอร์ตรงนี้ เชื้อมันกลายพันธุ์และเป็นเชื้ออังกฤษเขาบอกติดเชื้อเร็วมากแล้วก็รุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นคลัสเตอร์นี้ต้องเจาะลึกเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปไหนเบรกหน้าเราจะมาเจาะลึกคลัสเตอร์ทองหล่อและดูที่ว่าเบื้องหลังผู้ถือหุ้นแท้จริงนั้นเป็นใครครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ต้องเจาะลึก ครับ